สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนต้าเจียห่าวยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องภาษาจีน by เหล่าซือเต๋า กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราอยู่ในกันในหัวข้อ第二课我的身体นะนั่นก็คือ ร่างกายของฉันนั่นเองนะคะ我的身体身体ตัวนี้นะคะแปลว่า ร่างกาย อ่า身体แปลว่าร่างกายนะคะเราไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลย อ่าเนื้อหาวันนี้นะคะของเรานะดูรูปภาพเด็กผู้ชายกับลูกสุนัข มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะคำแรกคือคำว่าโถ โถแปลว่าหัวหรือว่าศีรษะนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สองคือคำว่า เจียน อ่าอ่านว่าเจียนนะคะอ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่าเด็กๆจะได้ไม่งงว่า อันนี้คือคำอ่านอันนี้คือคำแปล เจียนนะคะเจียนตัวนี้เนี่ยจะแปลว่า บ่า หรือว่าไหล่ บ่าหรือว่าไหล่ของเรานั่นเองนะคะต่อมา ผีฟู ไม่ใช่ไม่ใช่ผีเลยนะ อ่านว่าผีใช่ค่ะอ่านว่าผี ผี ฟูผีฟูคือผิวหรือผิวหนังของเรานั่นเองนะคะผิวหนังอ่ะเขียนผิวหนังเด็กๆจะได้เข้าใจ ผิวหนัง ต่อไปคำที่สี่คือคำว่าโฉ อุ้ย โฉ แปลว่ามือ มือของเราเนี่ยแหละค่ะโฉ ต่อมาอ่าเกี่ยวอะไรกับน้องหมาน้องหมาก็มีอวัยวะเหมือนกันนะนั่นก็คือ อะไรคะที่ไม่เหมือนกับเราหางเขานั่นเองนะเว่ย ปา เว่ยปาแปลว่าหาง ต่อไปค่ะ ถวย ถวยแปลว่า ขา คำสุดท้ายอ้าวยังไม่ท้ายสุด <laughs> คำสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด นั่นก็คือคำว่า ตู้จื่อ อ่าตู้จื่อเขาชี้ไปที่ท้องนะ ตู้จื่อก็คือท้องหรือว่าพุงของเรานี่แหละนะ ท้องหรือว่าพุง อันนี้คำสุดท้ายของแท้แล้วค่ะ นั่นก็คือคำว่า เจียว เจียวนะคะ แปลว่า เท้า อ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาอ่านตามเหล่าซือเต๋ากันดูนะ มาดูคำแรก โถ โถ ศีรษะ หัว เจียน เจียน บ่าไหล่ 手手มือ 腿腿ขา เจียว เจียว เท้า 肚子肚子ท้อง พุง 皮肤皮肤ผิวหนัง 皮肤皮肤ผิวหนัง 尾巴尾巴หาง อ่ะ เราเรียนรู้คำศัพท์วันนี้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ด นะ หัวข้อวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินนะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ แบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ หน้า สิบเอ็ด นะคะ หน้า สิบเอ็ด อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเด็กๆบอกตกใจทำไมเป็นหน้า สิบเจ็ด ล่ะ หน้า สิบเอ็ด นะ หน้า สิบเอ็ด เรามาดูข้อแรกกัน ข้อแรกนะคะ ก็คือคำว่า 手 อ่า คือคำว่า 手 พร้อมแล้วไปกันเลย อ่าหมดเวลาแล้วนะคะคำว่าโฉแปลว่าอะไรคะเด็กๆโฉแปลว่า มือนะโอ้โหต้องตอบภาพอะไรแล้วเนี่ยภาพ C นั่นเองเขาชูมาสองมือเลยเนาะยอมแพ้แล้วไม่ใช่ <laughs> นะคะอ่ะมาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะคะนั่นก็คือเจียวเจียวหมดเวลาค่ะเจียวแปลว่า อะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะเจียวแปลว่า เท้านะคะแล้วมาดูอีก ข้อที่สามกับข้อที่สี่กันข้อที่สามคือคำว่า คือคำว่า เจียน <coughs> เจียน พร้อมแล้วไปกันเลย อ่าเจียนหมดเวลาแล้วค่ะคือคำว่าเจียนคือข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ ไม่ใช่ข้อที่เท่าไหร่ตอบข้อไหน A B C ตอบข้อ C เจียนแปลว่าบ่า เขาชี้ไปที่บ่า นะคะ เจียนแปลว่าบ่าหรือไหล่นั่นเองมาถึงข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย นะคือคำว่า ถุย ถุย ไปกันเลย หมดเวลาค่ะคำว่าถุยนะคะ คือข้อ คือข้อ ข้อ A อ่าเด็กๆอาจจะจำสลับกันถุยขาเจียวเท้า นะคะอ่า ทีนี้เรานะคะ มาดูกันซิใครตอบถูกหมดเลยคะตบมือให้ตัวเองรัวรัว อ่ะทีนี้นะคะเราซื้อเต๋าก็อยากจะขอย้ำนะในวันนี้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล อ่าเสียงออดดังขึ้นก็แสดงว่าเสียเคอเหรอนะคะนั่นก็คือเลิกเรียนแล้วแต่ก่อนเราจะที่จะจากกันไปนะคะเราซื้อเต๋าก็จะขอฝากสักหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วส่งในอัลบั้มของงาน ที่เราทำกันในวันนี้ในครั้งนี้นะคะไม่สร้างอัลบั้มใหม่เองนะเราซื้อเต๋าเป็นคนสร้างอัลบั้มให้อยู่แล้วเด็กๆก็น่าจะเห็นแล้วนะคะให้ใส่ไปที่อัลบั้มนั้นได้เลยนะคะจะได้ง่ายต่อการเช็คและการตรวจสอบระหว่างของครูและก็ของนักเรียนนะคะวันนี้เราซื้อเต๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้นะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเซียก็ชิงฉีเจียนบ๊ายบายใจเจียนค่ะ